มาสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตามที่รับปากไว้นะครับ ว่าเราจะลองมาเทสกันกับมาม่าเผ็ดที่สุดในโลก ก็พอแกะถุงออกมา ก็จะมีเส้นครับ เส้นผมไปลวกเรียบร้อยแล้ว แนะนำว่าอย่าลวกจนเละนะครับ เดี๋ยวมันจะกินไม่อร่อย แล้วก็มันจะมีน้ำซอสไอ้ตัวนี้แหละที่เผ็ดที่สุดในโลก เดี๋ยวลองมาลองมาชิมกัน ว่าเผ็ดสมคำล่ำลือหรือเปล่า ก็ในซองครับ มันจะเขียนบอกว่า Devil Spicy ก็เผ็ดนรกแตกอะครับ ก็จะเผ็ดมาก โอเค เดี๋ยวเราลองมาเทสกันดีกว่า ก็แนะนำนะครับ คนที่ไม่ชอบแบบไม่ชอบกินเผ็ดมากนะครับ ก็อย่าใส่เยอะ แต่ผมจะลองใส่หมดเลย ได้กลิ่นพริกขึ้นมาแล้วครับ จากการได้กลิ่นก็น่าจะมีความเผ็ดแน่นอนครับ แล้วก็น่าจะมีความหวานนิดนึง อาจจะเค็มนิดนึง เดาเอานะครับ เดี๋ยวเรามากินกัน ก็ใส่จนหมดเลยนะครับ หมดซองแล้วเดี๋ยวจะลองคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน นี่ผม <coughs> ล้างผักมากินด้วยนะครับ เผื่อมันเผ็ดเกินจะกินไม่ได้ ก็จะกินคู่กับผัก แต่คำแรกว่าจะลองแบบกินแบบโดดๆดูนะครับ สีสันจะออกเป็นสีดำน้ำตาล สีน้ำตาลนะครับ กลิ่น กลิ่นนี้เหมือนกับกลิ่นอะไรสักอย่าง คล้ายๆพริกเผาครับ คิดว่าน่าจะอร่อยนะครับ จากกลิ่น เดี๋ยวลองเทสกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ นอกจากใส่พริก ไม่เยอะแล้วก็บางคนอาจจะใส่น้ำลงไปด้วยนะครับ แต่ของผมนี่จะเป็น ชอบกินแห้งนะครับ ผมน่าจะเข้ากันมากกว่า แนะนำนะครับ กินอะไรรองท้องก่อน น่าจะดี นี่ตกแต่ง ด้วยผักชีนิดนึง นี่ออกมาน่ากินเลย ก็ เดี๋ยวจะลองมาเทสนะครับ คำโตๆ อืม เอาเรื่องครับ เผ็ดสมคำล่ำลือจริงๆ ก็ เนี่ยครับ รู้สึกว่าหน้าหน้าเริ่มแดงแล้ว รู้สึกร้อนหน้าแล้วครับ ตอนนี้ เผ็ดครับ เผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดจัดเลยครับ เหมือนเรา เหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนี่ย เราใส่พริก ช้อนโต๊ะเนี่ย ประมาณสาม สามช้อนสี่ช้อนขึ้นไปครับ ก็รสชาติจะออกเผ็ดๆ เค็มๆ ไม่มีหวานนะครับ ทีแรกนึกว่าจะมีหวานนิดนึง ที่ด้วยจากกลิ่นนะครับ แต่โอ้ สุดยอดครับ เหงื่อออกแล้วครับ บอกไว้ บอกไว้เลยว่าของแท้ครับ เอาเรื่องครับ ถ้ากินหมดเนี่ย เหงื่อแตกแน่นอน สายขี้เมาครับ สายแห้ง แนะนำเลยครับ โล่งแน่นอน กินกับผักคอสอร่อยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า เหงื่อซึมแล้วนะครับ เหงื่อเริ่มมาแล้ว เผ็ดของจริงแต่อร่อยนะครับ ถ้าใครชอบแบบ หวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาลนิดนึงน่าจะกลมกล่อมนะครับ อร่อยนะครับ แนะนำไปเลยว่า เตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะครับ เผื่อไม่ไหว นี่ขนาดผมชอบกินเผ็ดนะครับ แบบ ปากนี่ เริ่มเจอแล้วครับ เผ็ดแต่อร่อยครับ ถ้ามีพวก กระเทียมเจียว น่าจะอร่อยยิ่งขึ้นครับ แต่ตอนนี้นะครับ เหงื่อมาจากไหนไม่รู้ ของแท้ครับ เอาเรื่อง แต่อร่อยครับ ไม่ได้เผ็ดจนแบบ แสบท้องนะครับ ไม่เหมือนพริกสดนะครับ ที่เรากินเข้าไปแล้วก็แสบท้อง แต่นั้นมันจะเผ็ดบริเวณริมปากครับ แต่ท้องอาจจะไม่ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกแสบ อือหือ เหงื่อ เหงื่อมาก อร่อยครับ ผมคิดว่าผมน่าจะ หมดจากชุดนี้ห้า ห้าซอง น่าจะสั่งมาอีก น่าจะมากินกับพวกกับแกล้มหรือแก้แห้งอ่ะได้ครับ หรือถ้าชอบเผ็ดเหมือนผมอ่ะ ก็ สั่งมากินได้ครับ อร่อยแน่นอนสำหรับ มาม่าที่เขาบอกว่า เผ็ด ที่สุดในโลก ไม่รู้ว่าในโลกหรือเปล่าแต่เผ็ดจริงครับของแท้ครับตอนนี้ กองทัพเหงื่อมาละ เผ็ดครับ โอเคครับ ผ่านครับ อร่อย เผ็ด ถูกใจครับ ถูกใจคนชอบเผ็ดมาก ก็ผมซื้อ ห้าห่อ เก้าสิบสี่ บาทนะครับ มีคูปองส่วนลดนะครับ ไม่รวมค่าส่ง ก็เห็นใน flash sale วันนี้ เก้าสิบสอง บาท ก็ลองไปซื้อ ลองทานกันดูนะครับ ลองชิมกันดู หรือว่าจะซื้อผ่านตะกร้าที่ผมจะปักไว้ในคลิปนี้ก็ได้นะครับ ก็ช่วยอุดหนุนกันหน่อย เผื่อจะได้ค่าคงค่าคอม เอาไว้เป็นเงินเก็บนะครับ ก็มีแผนว่าอยากจะทำนู่นทำนี่ตอนอยู่บ้านอยู่ ก็ถ้าช่วยกันอุดหนุนก็ ก็ขอบพระคุณมากครับ คลิปนี้ถือว่าผ่าน สวัสดีครับ